สวัสดีครับผมเทรนเนอร์แจ้ KJ WINGMAN นะครับคลิปนี้มาสอนท่านี้เลยสะพานโค้งนะครับมีคนเขาขอมาตามคอมเมนต์นี่เลยนะครับมาเดี๋ยวจัดให้ สวัสดีอีกครั้งนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปสอนฉีกขาไปแล้วและผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าก่อนที่จะฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับให้ warm up ร่างกายหรือว่าอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับคุณจะใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไปวิ่งสัก5นาทีหรือว่าเต้นแอโรบิกให้ร่างกายอบอุ่นก่อนเพื่อจะได้ ฝึกยืดเหยียดร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับอ่ะไปทำมาแล้วก็มาเริ่มกัน โอเคครับมาลุยกันเลยเริ่มสะพานโค้งกันจริงๆผมว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าสะพานโค้งมันคือท่าอะไรมันคือท่านี้นี่เอง เนี่ยฮะจริงๆมันก็คือท่านี้นี่แหละ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เริ่มต้นยังไม่มีใครสามารถดันตัวเองขึ้นมาได้แบบนี้แน่นอนคลิปนี้แหละครับผมจะสอนพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะไปท่านี้มาเริ่มกัน โอเคครับเริ่มแล้วนะครับท่านี้จะเป็นพื้นฐานการดัดหลังนะครับให้หลังมีความยืดหยุ่นนะครับใครที่เคยเล่นโยคะน่าจะคุ้นท่านี้อยู่นั่นก็คือท่าคอบรานะครับหรือที่แปลว่างูเห่านั่นแหละอ่ะ เริ่มกันเลยนะ นอนคว่ำครับ เอามือไว้ที่ราวหน้าอกครับ ชิดกับตัวเลยแล้วก็ค่อยๆดันตัวขึ้น ท่านี้นี่เองทีนี้จำได้ไหมคลิปที่ผมสอนฉีกขาไปเวลาดันตัวยืดเหยียดร่างกายอะไรก็แล้วแต่ห้ามกลั้นหายใจนะครับหายใจตามครับมา หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็หายใจตลอดเวลานะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเทคนิคของผมใครที่ยังไม่สามารถดันตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้ใช้วิธีนี้ครับ สมมุติความยืดหยุ่นของคุณคุณดันได้แค่นี้ แค่นี้คือสุดของคุณละใช้วิธีฝืนไปให้มากกว่าเดิมนิดนึงและต้านไว้สัก10 20 วิหรือ30 วิแล้วแต่คุณเลยค้างไว้นะครับ สมมุตินี่คือที่สุดของคุณละค้างไว้ฝืนที่สุด หายใจตลอดเวลา เมื่อครบแล้วพักเซตครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพักเซตสัก1นาทีถึง1นาทีครึ่งนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ 4-5 เซตเหมือนที่ผมให้โปรแกรมไปตอนฉีกขาเลย ต่อมาครับสมมุตินะครับคุณเกิดการพัฒนาเรียบร้อยแล้วสุดที่ตรงไหนถึงเตรียมที่จะไปสะพานโค้งได้แบบนี้เลยครับ คุณดันมาใช่ไหม สิ่งที่ควรระวัง สังเกตหัวไหล่ผมดีๆนะ ตอนที่ดันขึ้นมาไหล่ไม่มีการห่ออย่างนี้นะต้องยืด พร้อมกับคอ ยืดไปขนาดนี้เลย ดูอีกทีนะ เอามือไว้ตรงราวหน้าอกนะครับหายใจเข้า หายใจออก ไหล่ไม่ห่ออย่างนี้นะครับไม่บีบสะบักนี้เหยียดไปเลย แล้วก็ฝืนร่างกายตัวเองเพื่อให้ยืดมากไปกว่าเดิมอีกยกขาขึ้นมา แล้วก้นเนี่ยฮะ กดลงไปอีก ให้ยืดหลังมากที่สุด แบบนี้เลย อ่ะแบบนี้ เอาละครับหลังจากที่ฝึกพื้นฐานก่อนที่จะไปสะพานโค้งจริงๆเมื่อกี้ถ้าทำได้คล่องแล้วรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเริ่มยืดหยุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเริ่มทำสะพานโค้งกันเลยอย่างนี้เลยนะครับทำตามเลย นอนหงายลงไปชันเข่าไว้ เอาส้นเท้ามาใกล้ๆกับก้นตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดแล้วมือ ทำแบบนี้ฮะ หลายคนจะชอบทำแบบนี้ไม่ใช่นะมันไม่ใช่ดันอย่างนี้นะแบบนี้ฮะ นี่ หันนิ้วเข้าหาตัวเอง เห็นไหมฮะไม่ใช่หันออก หันเข้าหาตัวเอง แล้วก็ค่อยๆดันตัวขึ้น แค่นี้เองให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าจะวัดว่าใครที่ยืดได้มากที่สุดยืดจนกว่าแขนจะตึงนั่นแหละครับแบบนี้ฮะ สังเกตแขนผมนะ หัวเลยพื้นและแขนตึงครับ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ทำไปเรื่อยๆแล้วสามารถยืดเหยียดได้มากกว่าเดิมสามารถเพิ่มองศาให้ยืดได้มากกว่าเดิมอีกนั่นคือ ขยับปลายเท้าเข้ามาหาลำตัวแล้วก็แขนให้เยอะขึ้นเรื่อยๆดูดีๆนะฮะ ดันตัวขึ้นใช่ไหม ปลายเท้าขยับเข้ามาอีก แขนก็ขยับเข้าไป ให้ยืดมากที่สุดแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ถือว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปสอนพื้นฐานสะพานโค้งนะครับจริงๆสำหรับเหล่าบรรดาสายตีลังกาทั้งหลายนะครับการฝึกยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยจริงๆแทบจะทุกส่วนเลยนะตั้งแต่ต้นคอยืดหัวไหล่แล้วก็ไปถึงฉีกขาสะพานโค้งที่ผมทำคลิปสอนไว้นะครับฝึกแทบจะตลอดเวลาได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกำไรต่อตัวคุณด้วยก็คือความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราจัดระเบียบร่างกายได้สวยขึ้นป้องกันการบาดเจ็บปรับบุคลิกภาพเช่นเวลาที่เราทำท่าพวกตีลังกากลับหลังหรือว่าท่าตีลังกาอื่นๆเนี่ยฮะมันจะช่วยทำให้เราจัดระเบียบร่างกายแล้วมันจะดูสวยงามมากด้วยนะครับผมอ่ะโอเคขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาขอให้ผมสอนท่านี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับบ๊ายบายมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกัน